สวัสดีเจ้า วันนี้เปิ้ลจะพามาแอ่วจังหวัดน่านกันเจ้า จังหวัดน่านมีสถานที่เที่ยวที่งามขนาดเลยเจ้า ตี้แรกที่เปิ้ลจะพามาคือวัดภูมินทร์เจ้า ภายในวัดนี้จะมีจิตรกรรมฝาผนัง เป็นรูปปู่ม่านย่าม่าน มีฉายาว่ากระซิบฮักบันลือโลก วัดแห่งที่สองที่เปิ้ลจะพาไปกราบ นั่นก็คือ วัดพระธาตุแช่แห้งเจ้า ผู้ใดที่เกิดปีเถาะควรจะมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะเจ้า วัดพระธาตุเขาน้อยแห่งนี้ตั้งอยู่บนเขาสูง จึงเป็นจุดชมทิวทัศน์ที่งามขนาด สามารถหันทิวทัศน์โดยรอบของตัวเมืองน่านได้เจ้า สถานที่ต่อไปไปแอ่วกันตี้ดอยเสมอดาวกันนะเจ้า ค่ำดูดาว เช้าดูหมอก อีกสถานที่ตี้หนึ่งงามไม่แพ้กัน นั่นก็คือผาชู้ ทั้งสองตี้นี้เราสามารถไปกางเต็นท์ได้นะเจ้า นำเสนอโดยเด็กหญิงณภัส ณรงค์เดชสกุล เลขที่แปด ป ห้าทับหนึ่ง สวัสดีเจ้า